สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำรีวิวจากยี่ห้อ CHALI รุ่น 1216 นะครับผมเมื่อแกะกล่องมาแล้วเราจะเจออะไรต่างๆที่แถมมาให้มีไขควงมีน้ำมันตีนผีทำรังกระดุมพวกกระสวยนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมระบบจะมีทั้งหมด 12 ลายนะครับผม ลายนี้ดูตามนี้เลยนะครับผมอันนี้คือกดย้ำถอยหลัง นะฮะแล้วก็ที่กอได้ เวลาเราจะกอได้เราก็ดึงออกมานะครับกดเข้าไปกอตรงนี้นะครับผม นะฮะ ด้านนี้นะครับใส่กระสวยก็ได้นะครับ ครับมาเริ่มกันเลยครับร้อยด้ายครับผมด้านหลัง จะมีด้ายใส่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาตรงตะขอนี้นะครับ พาดลงมาตามหมายตามช่องที่ชุดปรับด้ายนะครับผมแล้วก็เลี้ยวกลับมีรูปภาพให้ดูนะฮะเลี้ยวกลับแล้วก็มาใส่ตะขอตรงนี้ จากนั้น ก็จะพาดลงมาแล้วมาร้อยเข้าเข็มนะครับผมส่วนกระสวยเป็นกระสวยรุ่นเก่าเหมือนจากโบราณนะครับผมหาซื้อได้ง่ายลูกไม่กี่บาทครับผมนะฮะ แล้วก็สามารถถอดอาร์มแขนได้อะไรจะอยู่ในนี้นะครับ เมื่อร้อยด้ายเสร็จเรียบร้อยเอาด้ายขึ้นมาเหมือนจากเย็บผ้าทั่วไปนะครับผม โหมด A คือเย็บถี่นะครับผม ค่อนข้างถี่ B ห่างขึ้น C ห่างมาก นะครับเดี๋ยวย้อนให้ดู มีถี่กลางห่างนะครับผมจากนั้นโหมดที่แช็ค ตัว D นะครับผมที่แช็คแคบนะครับผม มอเตอร์เร็วดูเลยครับ แล้วก็ E นะครับ E ก็จะกว้างขึ้น เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับเนี่ย E กว้างขึ้น แล้วก็ F กว้างขึ้นสุดเลยนะครับ มือผมเหยียบเร็วสุดเลยนะครับ ดูพี่เข็มสวยใช้ได้นะครับผมจากนั้น G ก็หมุนไปตามนี้เลยฮะไปเรื่อยๆก็จะทำลวดลายอะไรแบบนี้ครับผม เราจะทำลวดลายนะฮะ ทำลวดลายS ก็ลายหนึ่งนะฮะ I ก็ลายหนึ่ง ตามนี้เลยครับผมแล้วก็ตีนผีก็สามารถที่จะ ถอดได้โดยกดด้านหลังนะครับผมตีนผีก็จะหล่นลงมาเราจะทำรังกระดุมมาให้แล้วอยู่ที่ตรงที่รังกระดุมส่วนใหญ่ช่างทั่วไปก็ซื้อไปเพื่อที่จะทำรังกระดุมนะครับ นะฮะวางลงไปก็จะติดขึ้นมานะครับผมเรามา หาโหมดนะฮะโหมดเนี่ย step ที่1นะฮะ1 2 3 4นะฮะทำตามนี้ นะครับอันนี้เนี่ยทำออกมาแล้วก็สวยใช้ได้นะฮะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เริ่มต้นนะฮะดึงสไลด์มาให้สุดนะฮะแล้วก็เริ่มต้นที่1เมื่อ รังเราได้ความยาวต้องการแล้วก็บิดมา step ที่2นะครับ จากนั้น step ที่3จะถอยหลังเองครับ เมื่อถึงเวลาสุดรังนะครับผมแล้วก็สกัดหัวด้วย step ที่4 จะเป็นด้านอย่างนี้ฮะมันทำเองอัตโนมัติเลยโดยที่หมุน1 2 3 4นะครับผมส่วนเรื่องการเย็บนะฮะเย็บได้ทั้งหนาทั้งบางนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับผมถอดตีนผีออกก่อน เดี๋ยวผมจะเย็บบางนี่ไม่ต้องพูดถึงเราอยากได้เย็บหนามากกว่า เดี๋ยวผมจะพับไปขากางเกงยีนให้ดูนะครับ เราต้องหาโหมดก่อนนะโหมดน่าจะอยู่ที่โหมด C นะฮะ โหมด C คือค่อนข้างห่างนะ ต่อไปเราตอนนี้เรามาเย็บไอ้ยางเขียวนะครับผมผ้าลานนะครับผม ก็เย็บได้ไหม ผ้าฝ้ายก็เย็บได้นะครับผ้าหนาผ้าบาง ยีนก็เย็บได้ผ้าฝ้ายเย็บได้ผ้าลานเย็บได้ผ้าหนาผ้าบางทำรังกระดุมทำรังกระดุมได้นะฮะโอเคนะครับ